สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมมีเมนูที่จะมาแนะนำเมนูที่จะมาแนะนำนี่คือเมนู ใช้โหมดมือเดียวใน Samsung Galaxy A06 นะครับ การใช้โหมดมือเดียวนั้นให้เราไปที่ การตั้งค่า นะครับผมแล้วไปที่คุณสมบัติชั้นสูงนะครับ แล้วไปที่โหมดมือเดียวไปโยกคันโยกนะครับผม เปิดนะครับ จากนั้น เราก็ มาดูกันนะครับออก มาดูกันว่าโหมดมือเดียวเป็นยังไงนะครับผม โหมดมือเดียวนั้น ให้เราลาก ปุ่มตรงกลางสี่เหลี่ยมลงนะครับ แล้วเลื่อนนะครับผม วิธีออกก็กดที่ว่างๆ2ครั้ง นะครับ ให้เราเลื่อนปุ่มตรงกลางนะครับผมมันจะมีปุ่มด้านล่างตรงกลางมีปุ่ม3ขีดตั้งๆแล้วปุ่มสี่เหลี่ยม แล้วปุ่มสามเหลี่ยมนะครับ ให้เราดึงลงนะครับ โหมดมือเดียวนะครับผมคล่องตัวดีนะครับ นะครับผม นี่ครับโหมดมือเดียว ใช้ได้สะดวกดีนะครับสำหรับผู้ที่ ใช้โทรศัพท์มือเดียวนะครับ วิธีออกคือกดปุ่มที่ว่างๆ2ครั้ง นะครับ ใช้ <coughs> คล่องตัวนะครับโอเคคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับผมถ้าใครชอบก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผม โอเคนะครับ สวัสดีครับ